สิงน้อย
เนี่ย ไปทางไหนแล้วเอ๊ะ
เข้า โกขาไปแล้ว
ไปช่างมัน แต่งูสิงใช่ป่ะ
ดูสิ ใส่เห่าสู้แล้วขนาดเนี้ย
แต่นี่ไม่ใช่งูสิงนะครับอันนี้เป็นปลาไหลนะครับเมื่อกี้ที่เดินตามไปเมื่อกี้เนี้ยมันมีงูเลื้อยผ่านมาตรงนี้นะครับ
แดดมันแห้งได้หันมา
อันนี้ ทำแล้วนะครับทำแล้วแล้วก็ รูดใบรูดอะไรเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมจะไปผัดแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ ตอนนี้เครื่องทำมาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับปลาเปิดเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้น ใบกะเพราโอเคทำเลย ทองฉุนเปล่าวะ ฉุนต้นเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้ย
ไม่ไหว
นี่เราใส่ปลาไหลไปแล้วนะครับก็ปล่อยให้มันสุกก่อนนะครับเรามาดูเนี่ยครับปลาเผาครับ โอเคครับตอนนี้ครับปลาเริ่มสุกผมก็ผัดเลยครับคลุกๆเคล้าๆให้พริกแกงมันเข้าที่ครับ โอเคปล่อยไว้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้พริกแกง ปลาไหลได้ที่แล้วครับผมใส่ เครื่องเคียงครับฟึบ มีกระชายพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดครับ กระชายเริ่มออกยาแล้วนะครับทีนี้ผมใส่ใบกะเพราครับสุดท้าย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาไหลนาครับของแท้ สมุนไพรจากกระชายนะครับ พริกไทยอ่อน ใบกะเพราครับ